สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆคนครับผมอยู่กับผมปูขะแมครับผม วันนี้ มาส่งงานครับผมมาดูผลงานของทีมงานช่างสอนครับผม ว่าขุดสระออกมารูปแบบไหนครับผม จะมีพื้นที่ กว้างๆครับผมเอาไว้ ทำกระท่อมครับผม กับโคกหนองนาแบบมินิเนี่ยผม รูปแบบสระนะครับจะเป็น สี่เหลี่ยมพื้นผ้าครับผม ความกว้างก็อยู่ประมาณหกเมตร ความยาวนะก็ประมาณ ยี่สิบเมตรนะครับผม ความลึก ประมาณน่าจะประมาณสามเมตรได้ครับผม ครับผม จะมีการวางระบบท่อด้วยครับ ระบายน้ำล้นนะครับผมแล้วก็เป็นทางน้ำเข้านะครับของ อาจจะเป็นพวกปลาหรือว่าน้ำนะครับผมช่วงหน้าน้ำท่วม น้ำหลากนะครับผมดูกันครับผม การแต่งขอบสระก็ สิบดาว เนี่ยครับผม ขอบสระนะครับ น้ำ ตอนนี้น้ำ เริ่มเพิ่มขึ้นครับผมน่าจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ปริมาณของสระนะครับผม สนใจทีมงานขุดสระช่างสอน บ้านสวนป่า ตำบลบกดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษก็ติดต่อทางปูขะแม Channel ได้ครับผม ทีมงานคุณภาพ เนี่ยครับผม ส่งงานครับผมขออนุญาตส่งงานครับ อัปเดตผลงานการขุดสระ ทำโคกหนองนาแบบมินิครับผม มีพื้นที่ในการทำกระท่อมด้วยครับ ถือว่า สิบดาวครับผม โอเคครับผม ยังไงฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตการปลูกต้นไม้ ขึ้น ทีละนิดทีละหน่อยนะครับผมกับ สวนพอเพียงครับผม สวัสดีครับ